หยุดทำร้ายรักแร้เลิกใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่มีส่วนผสมเหล่านี้ซะ เราเองนะครับเป็นคนที่ดูแลสุขภาพของรักแร้เป็นอย่างดีครับ แต่ทำไมรักแร้ของเราทำไมถึงดูดำขึ้นดูคล้ำขึ้น หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับที่เราใช้อยู่นะครับมีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์รวมถึงสารเคมีบางตัวครับที่ทำให้เกิดผลต่อผิวรักแร้ของเราทำให้เกิดการดำและคล้ำขึ้นครับ สารเหล่านี้นะครับเมื่อเราใช้งานบริเวณใต้รักแร้นะครับก็จะทำให้ผิวบริเวณใต้รักแร้ของเรานะครับซึ่งมีความบอบบางอยู่แล้วนะครับมีการแพ้เกิดการระคายเคืองที่ซ้ำๆครับและตามมาด้วยรอยคล้ำหรือดำขึ้น หลายท่านนะครับก็ยังไม่จบครับเพราะด้วยความเสียดายครับอาจจะหาครีมในการบำรุงใต้รักแร้มาใช้งานครับเพราะคิดว่าจะทำให้รักแร้หรือผิวใต้รักแร้ของเราดูขาวดูเนียนดูสว่างใสขึ้นครับแต่ผิดเลยครับกลับกลายเป็นว่าไม่ดีขึ้นครับกลับกลายเป็นว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาเช่นสิวอักเสบและเกิดการติดเชื้อครับการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องนะครับก็คือเราจะต้องแก้ไขปัญหาที่ต้นตอครับต้นตอเกิดจากตัวของผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องหาผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายดีๆสักตัวครับที่ไม่มีส่วนผสมของสารเหล่านี้ หรือสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนั่นเองครับ และวันนี้นะครับผมขอนำเสนอครับนี่เลยครับสเปรย์ระงับกลิ่นกายรีเฟรชครับ ใช้แล้วดียังไง ข้อแรกครับไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ครับข้อที่2นะครับไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง หรือสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้น หรือสารต้องห้าม นั่นก็คือตัวอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตนั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์ที่คิดค้นเพื่อจัดการกับเรื่องกลิ่นตัวโดยเฉพาะครับโดยทำงาน 2 ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกนะครับคือการบล็อกการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียครับไม่ให้มีการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่รวดเร็วครับอย่างที่2นะครับก็คือมีสารระงับกลิ่นกาย โดยในสารระงับกลิ่นกายนะครับมีการใช้สารเคมีที่น้อยมากครับคือใช้เฉพาะที่จำเป็นในการดับกลิ่นกายเพียงเท่านั้นครับและสเปรย์ตัวนี้นะครับยังออกฤทธิ์ในการดับกลิ่นกายเฉพาะที่ครับไม่เกิดการดูดซึมลงใต้ผิวหนังครับจึงไม่ก่อให้เกิดโรคครับดังนั้นนะครับสเปรย์ระงับกลิ่นกายรีเฟรชนะครับสามารถที่จะใช้กับคนทุกเพศทุกวัยครับยกตัวอย่างเช่น คนแก่ครับเด็กเล็กครับผมคนท้องครับคนชราครับคนที่มีโรคประจำตัวครับหรือคนที่มีภาวะโรคอื่นๆเกี่ยวกับผิวหนังได้อย่างไม่มีปัญหาครับ